ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นการ์ด
ของทาง
Nestle Pure Life ครับ
ใช่
ก็คือจริงๆอันนี้คือจะมีการ์ดครบทั้งสองคนแล้วซึ่งอันนี้ไม่ต้องลุ้นนะฮะคือทุกคนจะได้เหมือนกัน
เพราะว่ามีทุกคน สุ่มเอาคนละใบคนละใบผมชอบเวลาผมจับเป็น
แจก
เอ้ยเราลองเดากันไหมว่าใครจะได้
อ่ะเอออ่ะ
พี่เอาอันนี้
หนึ่งสองสาม
สองสาม พีวสุ
นี่อลัน
พุทธชัย
ไม่มีอะไรนะครับเราก็หาอะไรเล่นไปเรื่อย
ไม่ใช่ฮะ
มานี่ไปต่อ
ใครว่างๆใครว่างๆก็ลองเอาไปให้เพื่อนแบบเล่นกันได้นะฮะ
สุ่มเอา
ไปผ่านกันไปมาที่ชิ้นต่อไปอันนี้ก็แล้วกันนะฮะมาข้างบนแล้วก็ต้องข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง
AIS
เป็นของขวัญจาก
AS ครับ
นะซึ่งเขามีกิมมิคคือเพิ่มงูมาข้างหลังคุณดู
ไม่ใช่อันนี้มันสายห้อย
ลองแกะ
อันนี้เขาเรียกว่า card holder นะครับ
ใช่ซึ่งใครแบบ
เอ้ยจริงพอดีเลยนะพอเนสเล่เขาให้นั้นมา
ใคร นี่ไงเราก็เกิดการ coordinate กันดิ
ลองใส่ ท่านนะใช้เป็นไหมเนี่ย <laughs> Be the best with us เฮ้ย
หุ้ยข้างหลัง อุ้ยผมไม่ได้ตั้งใจนะหยิบหน้าเนี่ยมันมาเองมันมาเองทันทีนี่
คือจริงๆอันนี้ดีทุกอย่างเลยนะมันมีอยู่อย่างหนึ่ง
เฮ้ย
แปลกๆอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่การ์ดนะ
<laughs> หน้า
<laughs> นี่ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะบอกเลยว่ามีใครบ้างซึ่งให้ทุกคนไปเดาดีกว่าว่า12คนเนี่ยเขาเรียงใช้หลักการการเรียงไงให้ทุกคนไปเดาให้ทุกคนไปเดา
ไหนดูหน่อย
อ๋อรู้แล้วเออ
เฮ้ย
พี่ไม่รู้นะคือหนักอ่ะ